สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ทางร้านเรามีพระเครื่องมานำเสนอครับ เป็นพระพิมพ์ขุนแผน กรุบ้านสวนสุโขทัยนะครับ กรุบ้านสวนเป็นพระกรุที่อายุ100กว่าปีนะครับ มีการเล่นหากันแบบมาตรฐานสากลนะครับ แต่ราคายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ขึ้นอยู่กับพิมพ์ พิมพ์ที่นิยมก็จะเป็นพิมพ์ขุนแผนบ้านกลาง แล้วก็ชินราชใบเสมา แล้วก็พิมพ์หายากทั่วไปนะครับ ก็เล่นหากันอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ วิธีการพิจารณาดูก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เป็นพระดินละเอียดค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วจะปรากฏลาดำทั่วไป เอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้ กรุนี้ก็จะมียันนะครับ มีจานยันเปียกนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ พระก็องค์หนาๆนะครับ ปรากฏคราบราดำนะครับ เนื้อก็อันนี้ก้นปาดนะครับ ก้นปาด เนื้อก็จะแน่นๆนะครับ เน้นที่พิมพ์สวยๆนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่เราต้องเน้นที่พิมพ์สวยๆ ที่จะทำให้มีราคานะครับ ส่วนลาก็เป็นลาธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ลาสลัดนะครับ เป็นพระที่ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ดูง่ายนะครับ อายุหลักร้อยปีก็จะปรากฏลาดำนะครับ ให้เห็นนะครับ เป็นใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาขายเราก็ได้นะครับ อันนี้คงความคลาสสิกเป็นพระที่น่ารักนะครับ น่ารักน่าใช้นะครับ ผ่านการปลุกเสกนะครับ ก็สวัสดีครับ